ก็ยิงเลเซอร์ระดับน้ำนะครับผม ตอนนี้ ก็เครื่องมือก็ทันสมัยนะครับ ครับผมก็สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ช่างก็ได้เริ่มงานแล้วนะครับ ได้เริ่มงานนะครับ เริ่มตัดเหล็ก เริ่มตีผังนะครับผม ตัดเหล็กตีผังเตรียมแล้วนะครับ ตัดเหล็กเพื่อจะรอเสา footing นะครับ สำหรับอันนี้นะครับก็จะเป็นพิธีนะครับผมเอาไว้ทำพิธีย้ายเจ้าแม่ธรณีนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มก่อสร้างนะครับ ก็เตรียมหมากพลูนะครับ ก็เครื่องเซ่นไหว้ต่างๆนะครับ เพื่อจะเอามาเซ่นย้ายเจ้าแม่ธรณีก่อนที่เราจะเริ่มงานนะครับ ก่อนที่เราจะขุดหลุมขุดดินนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังถ่ายระดับนะครับผม ยิงเลเซอร์ถ่ายระดับอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็จะตีผังก่อนนะครับ ตีผังรอบๆก่อนนะครับ แต่เรายังไม่ได้ขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมต้องรอผู้เฒ่าผู้แก่มาย้ายเจ้าแม่ธรณีก่อนนะครับทำพิธีย้ายเจ้าแม่ธรณีก่อนนะครับ กำลังถ่ายระดับนะครับ ยิงเลเซอร์ถ่ายระดับอยู่นะครับ นี่นะครับผมเครื่องยิงเลเซอร์นะครับ เครื่องถ่ายระดับนะครับ
ยืนเบิ้งยืนเบิ้งยืนเบิ้ง ฮะ ที่ยิงใส่ขามัน ไม่ได้เอาอันนั้นมาปิดนี่
ตอกว่านี่มันนั่นตอกอยู่นี่
เนี่ยท่านตอกสิ
เฮ้ยจริงนี่ดิ
โอ้วางไว้ซื่อดิต่อก่อน นั่นค้อนนะ
ไหน
นั่นน่ะค้อน
เอา
ยังพอเห็น แต่จุดผ่านบ่ ตอนนี้แรกบ่
หมุนบ่ถือกระได ให้ดีถือบ่นี่
ก็ยิงเลเซอร์ระดับน้ำนะครับผม ตอนนี้ ก็เครื่องมือก็ทันสมัยนะครับ แต่ว่าเสียทีนะครับผมทำงานโล่งแจ้งนะครับ มองไม่เห็นแสงนะครับ
เอ้ยอวยไหมมึงเอา อ
ถ้าเป็นที่
วยไหมมึง
มืดๆก็จะดีนะครับ
ได้ไหน กลับขึ้น
เมื่อกี้ก็ถือกลับขึ้นมึง
ถ้าเป็นที่มืดๆหน่อยนะครับผมในโรงงานในอะไรก็ จะหาระดับง่ายนะครับ ตอนนี้มืด
อีก
<laughs> แสงแดดนะครับ
เออพอ พี่ ไม่ตก พอ
ตอนนั้นต่ำแห้งเนาะทางนี้
อันนี้ระดับดินอาจจะต่ำนิดหน่อยนะครับนะอวยมาทางนี้หน่อย อวยมานี่หน่อย อวยมา อีก
เกือบถึงแล้วอีกเส้นหนึ่ง
พอ นี่จะเป็นแสงเลเซอร์นะครับนะยิงเข้าไปง่ายมันรู้ คือมันยิงออกเลยนะ
รู้มันก็ต้องหาใหม่
ยิ่งก็ยังให้มันยิ่งออกไปสิเลย ง่ายๆดู
เดี๋ยวมันจะผิดเพี้ยน
เดี๋ยวมันจะเพี้ยน
นะมันจะเพี้ยน
มา
อันนี้ก็เริ่มแล้วครับผมเดี๋ยวเรารอทำพิธีย้ายธรณีก่อนนะครับก็จะเริ่มขุดหลุมนะครับ
ก็หาศูนย์อยู่นะ เริ่มจะขุดที่ดินครับผม
แต่ฝนตก
ถ้าฝนตกทำไม่ได้ครับผม
เดือด ทำไม่ได้เดือดร้อนเลย
อีกนิดนึงโอ้เยี่ยมเลยครับผมพอ อย่าดิ้นครับผมอย่าดิ้น เป็นแบบดิจิตอลครับผมทำงานแบบดิจิตอลช่วงนี้มันตะปูมันต่อไปแค่ถือว่าติด
เครื่องมือช่างทันสมัยครับผม
อวยมาครับอวยมาครับผมตอนนี้อวยมาครับผม
ช่างรุ่นใหม่ครับ เมื่อก่อนต้องลากสายยางนะครับระดับน้ำ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ
โฟร์แมนมาครับโฟร์แมนมาแล้ว พอครับผมพอแล้ว อวยไปอีกหน่อยนึงครับอวยไปอีก อวยไปนิดนึงพอ
เห็นอยู่ตัวใช่ไหมสายตาสั่นสิเยอะ
มาดาวเลยเหรอ
ตอนนี้นะครับเราก็จะเอาเหล็กมาวางนะครับเพื่อจะตีผังนะครับเพื่อจะตีผัง อ้อมบริเวณที่เราจะตั้งนะครับผม ก็เอาเหล็กวางแต่ยังไม่ได้ เอาตีในระดับนะครับผม ตอนนี้มาเช็คเหล็กดูนะครับ มาเช็คเหล็กดูแล้วว่าเหล็กน่าจะยังไม่พอนะครับ เพราะว่าช่างคำนวณผิดนะครับ ช่างคำนวณผิดไป แต่ก็ไม่รู้ว่า จะขาดเหล็กกี่เส้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ช่างเช็คจำนวนผิดไปนะครับ แต่ถ้า ไม่พอยังไงก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับผมเก็บไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ ถามว่าที่สั่งมาพอไหมยังไม่พอนะครับ เหล็กที่สั่งมายังไม่พอนะครับ ก็ ช่างคำนวณผิดไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างทุนเราก็ไม่เยอะเลย ก็เลยซื้อมาพอที่เราได้ทำได้ขึ้นก่อนนะครับ ได้เริ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเก็บไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนที่ขาดเหลือ อันไหนที่ยังไม่พอแล้วก็ค่อยหาเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับงานเหล็กนะครับผม งานเหล็ก แต่เฉพาะงานเหล็กไม่รู้ว่าจะขาดเหลือเหล็กกี่เส้นกี่เส้นนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าที่รู้ๆเหล็กยังไม่พอนะครับ ครั้งแรกนึกว่าพอโครงหลังคาแล้วครับ แต่ตอนนี้มาคำนวณใหม่นะครับ ไม่พอนะครับ เดี๋ยวก็ต้องลองทำไปก่อนนะครับ ว่าจะขาดเหลือเท่าไหร่ครับ เหล็กที่เราตัดออกมานี้เราก็จะเอามาทำเป็นเสานะครับผม เป็นเสาฟุตติ้งนะครับ เอาไว้เทฟุตติ้งนะครับผม ก็ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแต่เอามามัดเอามาเชื่อมติดกันนะครับ เพื่อจะเป็นที่หล่อเสานะครับ เป็นโครงเหล็กนะครับ สำหรับหล่อฟุตติ้งนะครับผม นี่ครับก็บริเวณรอบๆที่เราตีผังนะครับ ก็เอาวางเหล็กประมาณนี้นะครับผม บ้านเจ๊ตอนนี้เราก็ได้เริ่มแล้วนะครับ อันไหนที่ไม่พอ อันไหนที่ขาดเหลือก็ค่อยต่อเติมมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ขอบคุณแม่ๆเอฟซีทุกท่านนะครับ ที่ร่วมเติมคะแนนนะครับ ที่ร่วมสมทบทุนสร้างบ้านมาในครั้งนี้ด้วย ต้องขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้งานเราก็เริ่มแล้วนะครับผม ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะมาในรูปแบบไหนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มาถ่ายให้แม่ๆเอฟซีได้ชมกันนะครับ ว่าตอนนี้เราเริ่มงานแล้วนะครับ วันที่ 15 เราก็จะยกเสานะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ